บัดนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก ที่ข้าพเจ้านางกมลพัฒน์มาลัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตริเขสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธรรมนุสยาปชายทิวาจรัตโตจหารันติเยภริงตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโมสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจีธัมปีธัมเมรัตนังวณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกันจมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตาสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิธัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุชมานายธัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุยทินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตานเตภวังอัตถมมาทิยันติอิทัมปีถังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุสหวัสสะทัสนะสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาภวันติสกายะทิฏฐิวิจิกิจิตัญจาสีลัพพตังวาปิยาทัตถิกิจิจตุหปาเยหิจวิปมุตโตชจาพิฐานานิอทัพโภกาตุงอิทัมปีถังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุกิจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธาเจตสาวาทัพโพโสตัสสะปฏิจทายะอทัพพตาทิทัพพทัสสาวุตตายธัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนะปคุมเพยถาพุสิตาเคคิมหานามาเส ปัทมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพานินิพานาคามิงปรมังหิตายะธัมปิพุทเทระตนังบณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิธัมปิทุเทระตนังบณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปยธัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังพุทธังนมัสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังธัมมังนมัสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตริเข ตถาคตังเทวมนุสปูจิตังสังฆังนมัสสามาสุวัติโหตุสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีเลสนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวโนสุขังพะลัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตทิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจากภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาสาเหหิอาทิตันติวทามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวา ทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิปายาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอาทิโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิปายาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติ จักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติคานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติมนวิญคานวิญญาณเนปีนิพินทติคานสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปีนิพินทติละเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาณเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติโผฏฐัพเพสุปีนิพินทติกายวิญญาณเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนเวยากรณสมิง พัญญมาเนตาสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสี รูปัง ภิกขเว นัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสนายิทัง รูปัง อาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจรูเป เอวังเม รูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโค ภิกขเว รูปังอนัตตา แต่สมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจรปติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนานาตาเวทนาจหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโค ภิกขเวเวทนานาตาแต่สมาเวทนา อาพาทายะสังวัตตินะจรปติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญานัตตาสัญญาจหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโค ภิกขเวสัญญานัตตาแต่สมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจรปติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขารานัตตาสังขาราจหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโค ภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจรปติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนายิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโค ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณัง อาพาทายะสังวัตตินะจรปติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาจิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาจิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาจิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเว สังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพัง ยากาจีเวทนาตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยากาจีสัญญาตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังเยเกจิสังขาราตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนาเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิ จิตานิวิมุจจิงสูติ